หนูไม่อยากให้พ่อไป
พ่อไปไม่นานหรอกลูก เดี๋ยวพ่อจะรีบกลับมาอยู่กับหนูนะ
มีแค่ไหนก็กินแค่นั้น เนี่ยกินเข้าไป กินเข้าไปเดี๋ยวนี้ฉันให้แกกินเข้าไป โอ๊ยโอ๊ยหนูเจ็บโอ๊ย
โหรอยแผลกูตอนแก่เฉยเลยอะแล้วทำไงอะทีเนี้ย
ก็น้องชายคุณไง เห็นมันคุยโวว่ามันได้เลื่อนตำแหน่งไม่ใช่เหรอ
ผมได้งานทำแล้วนะครับพี่ แต่ว่าต้องไปประจำที่ต่างจังหวัดอะ ก็เลยอยากจะ ฝากดาริงให้อยู่ที่นี่ได้ไหมครับ
อ้าวแล้วทำไมไม่ฝากที่แม่มันเล่า
เธอนี่นะเขาเลิกกันไปแล้ว พูดอะไรไม่รู้จักคิด ไม่เป็นไรหรอกกัน นายไปทำงานให้สบายใจเถอะเดี๋ยวฉันดูแลดาริงให้เอง ว่าแต่จะไปนานแค่ไหนนะ
ครับ ช่วงแรกๆผมคง ไม่ได้กลับมาหลายเดือนเลยครับพี่
อะไรนะหลายเดือนเลยเหรอ ฉันก็นึกว่าแค่อาทิตย์สองอาทิตย์
แต่พี่กรณ์ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ เรื่องค่าใช้จ่ายของดาริงเนี่ยผมจะโอนมาให้พี่ทุกเดือนเลย เงินเดือนผมเดือนละ15,000ผมจะโอนให้พี่10,000เลย
นี่ เราพี่น้องกันนะไว้กันไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องเงินทองเลย
ก็ดี พูดเว้นแต่เนิ่นๆก็ดีและอย่าผิดคำพูดล่ะ โอนมาให้ตรงเวลาด้วย
ครับ ขอบคุณพี่กรณ์กับพี่หมิวมากนะครับ
หนูไม่อยากให้พ่อไป
พ่อไปไม่นานหรอกลูก เดี๋ยวพ่อจะรีบกลับมาอยู่กับหนูนะ พอผมทำงานไปได้สักพัก ผมจะขอย้ายกลับมาประจำที่นี่ครับ
อืม ก็ดีนะกัน นี่ นายไปทำงานให้สบายใจเถอะเดี๋ยวฉันดูแลดาริงเอง
ครับพี่ พ่อต้องไปแล้วนะ
หนูรักพ่อนะ
พ่อก็รักหนู
ดาริง กินข้าวมาหรือยังอะลูก
ยังเลยค่ะลุง
เออมิว คุณเข้าไปทำอาหารให้หลานหน่อยสิเดี๋ยวผมจะพาหลานไปดูห้อง
เอ้าทำไมต้องทำเพิ่มด้วยล่ะกับข้าวออกจะเต็มโต๊ะ
ดาริงกินเผ็ดไม่ได้เดี๋ยวท้องเสียเคยกินเผ็ดแล้วเข้าโรงพยาบาลมาแล้วคุณไปทำมาใหม่เลย ไปเดี๋ยวลุงพาไปดูห้อง
ค่ะ
โอ้ นี่กูมีเจ้านายเพิ่มหรือไงเนี่ย
ขยันแบบนี้ไม่นานก็ได้เลื่อนตำแหน่งแน่นอน
ผม อยากกลับไปประจำที่กรุงเทพมากกว่าครับผมเป็นห่วงลูกอะครับ
นี่นายแต่งงานแล้วเหรอ อืมแยกกันอยู่กับภรรยาแบบนี้นายก็แย่เลยสิ
ผมหย่าแล้วครับ ผมเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ตอนนี้ฝากลูกไว้กับพี่ชายกับพี่สะใภ้ครับ
อ๋อ แสดงว่า แยกกันอยู่กับลูกเพราะต้องทำงานที่นี่สินะ
ทำไงได้เลยครับ สมัยนี้งานมันหายาก มีที่นี่รับผมไว้ผมก็ต้องรีบคว้าครับ
แต่ที่กรุงเทพตอนนี้ไม่มีตำแหน่งว่างเลยอ่ะ อืม นายตั้งใจทำงานที่นี่ไปก่อนแล้วกัน รับรองว่านายได้เลื่อนตำแหน่งและได้เงินเดือนเพิ่มแน่นอน นี่งานชิ้นใหม่ ตั้งใจทำให้ดีแล้วก็แสดงฝีมือให้เต็มที่เลยนะ
ครับ
อุ่นกับข้าวเสร็จหรือยัง ฉันหิวแล้วเนี่ย มาได้แล้วเหรอ แหมก็แค่อุ่นกับข้าวเนี่ยใช้เวลาตั้งนานสองนาน
ขอโทษค่ะ
นางดาลิง นางเด็กเวร พี่ ฉันแทบจะทนไม่ไหวแล้วนะ เอามันส่งคืนพ่อมันไปเลย
มิว ไอ้กันมันให้เงินเราใช้ทุกเดือนไม่เสียดายเงินหมื่นนะ
แต่มันก็ชอบทำข้าวของบ้านเราพังนะพี่ วันก่อนฉันให้มันตากผ้า มันก็ตากทิ้งไว้ ฝนตกเนี่ยผ้าเปียกหมดเลย
วันนั้นหนูกลับจากโรงเรียนไม่ทัน ป้าหมิวอยู่บ้านน่าจะเก็บให้หนูหน่อย
นี่ไงพี่ ดูสิมันเสียงคำไม่ตกฟาก
เอานะมิวใจเย็นๆงั้นเราไปหาอะไรข้างนอกกินดีกว่าไป
ก็ได้ ลุงกับป้าเดี๋ยวก่อน หนูไปด้วย
ใครใช้ให้แกไป แกต้องอยู่ทำความสะอาดที่นี่ แล้วก็ขัดห้องน้ำด้วยทั้งชั้นบนและชั้นล่าง ไปเถอะพี่
เมื่อไหร่พ่อจะมารับหนูไปอยู่ด้วย หนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว ลุงกับป้าใจร้ายกับหนูมาก
กัน
นี่แหละครับ
ฉันมีข่าวดีมาบอก ตอนนี้ที่สำนักงานใหญ่อะมีตำแหน่งที่เหมาะสมกับนายแล้ว อีก2 เดือนนายย้ายกลับได้ นายก็จะได้ไปอยู่กับลูกแล้วนะ
จริงนะครับคุณฟาง ผมดีใจจังเลยครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ตั้งใจทำงานให้ดีนะ อย่าทำให้ฉันเสียหน้า
ได้ครับคุณฟาง
อืม อืมสุดท้าย อืม อ่า ตะเล็กเก็บจานนะ
แล้วไหนกับข้าวหนูล่ะคะ
ก็นี่ไงก็กินของที่เหลือนี่ไง
อืม
มันไม่เหลืออะไรแล้วจะให้หนูกินอะไรอ่ะ
อย่าเรื่องมากได้ไหม มีแค่ไหนก็กินแค่นั้น เนี่ย
อย่า
กินเข้าไป
อย่าทำแบบ
กินเข้าไปเดี๋ยวนี้
อย่า
ฉันบอกให้แกกินเข้าไป นี่ไง
โอ๊ย
นี่ไง
โอ๊ยหนูเจ็บนะโอ๊ย
ทำแบบนี้ใช่ไหมถ้าแกร้องฉันก็บอกให้แกหยุดไง
โอ๊ยโอ๊ยหนูเจ็บนะ
ฉันบอกให้แกหยุดไงก็หยุดร้องสิ
ปล่อยหนูปล่อยหนูโอ๊ย
ฉันหนวกหูฉันบอกให้หยุด
โอ๊ยโอ๊ยปล่อยหนู
บอกให้หยุด
พี่ทำอะไรลูกผมเนี่ย
พ่อ
วันนี้ลูก ดาริง นี่พวกพี่ตีลูกผมเลย
โอ้ยการแกอย่าเรื่องมากนักหน่อยเลย แกไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกเองอะมาฝากพวกฉันเลี้ยงไม่ใช่เหรอ
ใช่ ถ้ามีปัญหานะก็ไปเลี้ยงเองเลยสิ
ได้ ตอนนี้ผมได้เลื่อนตำแหน่งแล้ว แล้วที่ผมมาวันนี้ ผมก็จะมารับลูกกลับไปดูแลเองนี่ไง
ถ้าแกจะเอาลูกไปอะนะแกต้องจ่ายเงินเรามาก่อน รู้ไหมว่าลูกแกเนี่ยทำข้าวของเสียหายกินล้างกินผลาญเงินที่แกให้มามันพอใช้ซะที่ไหน
เนี่ยเหรอ เงิน10,000ที่ผมโอนให้พวกพี่ทุกๆเดือนน่ะ ทำให้สภาพลูกสาวผมเป็นอย่างนี้เหรอเลี้ยงลูกผมได้แค่นี้เหรอ ได้ จะเอาเท่าไหร่ก็บอกมา
200,000
ผมมีให้50,000ถ้าไม่เอา ผมจะพาดาริงไปแจ้งความไปลูก
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัน อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เลย แกเอาเงินมาแล้วลูกไปแค่นี้ก็จบแล้ว
พ่อไม่น่าโอนเงินให้เขาเลย เขาใช้เงินหนูอย่างกับคนใช้ ข้าวก็ไม่เคยกินอิ่มสักมื้อ
ให้เขาไปเถอะลูก จะได้ไม่ต้องมีอะไรมาติดค้างกันอีก ตัดขาดกันไปเลย ไป
เงินก้อนเลยนะพี่
อืม ถือว่าได้กำไรอยู่ <laughs> เมล นี่อะไรกันเนี่ย บัตรเครดิตเต็มทุกใบเลย
แล้วพี่จะโวยวายทำไมเนี่ยฉันก็ใช้แบบนี้ของฉันมาทุกเดือนอยู่แล้ว
แต่คุณอย่าลืมสิผมโดนลดเงินเดือนลง 30% นะแลกกับการไม่ถูกไล่ออกอ่ะแต่คุณอย่าลืมสิตอนนี้เราไม่ได้ใช้เงินให้กันมาแล้วอ่ะ ฮัลโหล เฮ้ย จะบ้าหรือไง พวกคุณลดเงินเดือนผมลงแล้วนะ จะมาลอยแพกูตอนแก่ได้ไงวะฮะแล้วกูจะเอาเงินที่ไหนใช้ เฮ้ยไอ้เดี๋ยวฮัลโหลเฮ้ย โอ้โหลอยแพกูตอนแก่เฉยเลยอะแล้วทำไงอะทีเนี้ย
ก็น้องชายคุณไง เห็นมันคุยโวว่ามันได้เลื่อนตำแหน่งไม่ใช่เหรอ
อืม
เป็นไงลูก รถพ่อสวยไหม
สวยมากเลยค่ะพ่อ แต่ว่าเราไม่ฟุ่มเฟือยไปหรอคะ
มันรถประจำตำแหน่งพ่อลูก ตอนนี้พ่อได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าทีมเซลล์แล้วนะ เงินเดือนก็ได้เพิ่มขึ้น ค่าคอมจากการดูแลลูกค้าพ่อก็ได้ เดี๋ยวสิ้นปีพ่อจะได้โบนัสอีก
โห พ่อนี่เก่งจังเลย
แน่นอนอยู่แล้ว
การในน้องรัก โอ้โหเว้ย บ้านช่องใหญ่โตนี่มีรถแล้วเหรอเนี่ย นี่แสดงว่าตอนนี้ฐานะแกนี่ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยรวยแล้วเนี่ย
พี่มาทำไม ต้องการอะไร
พี่กรณ์พี่ก็พูดตรงๆไปเลยสิ
รู้ละ การ คือตอนนี้การงานพี่มันไม่ค่อยคล่องเลยอะไอ้ที่มานี่คือคิดว่า จะมายืมเงินแกสักก้อนหนึ่งอะ
ผมไม่ให้
ตาย นี่ไม่นึกถึงตอนที่เราสองคนเลี้ยงลูกกันมาเป็นปี
ใช่กันคนเรามันต้องรู้จักกตัญญูบ้างมันถึงจะเจริญ
ผมฝากพวกพี่เลี้ยง แต่ผมก็โอนเงินให้พวกพี่ทุกๆเดือน แล้วเงินนั่นน่ะคงถึงท้องลูกผมไม่เท่าไหร่หรอก ที่เหลือพวกพี่ก็เอาไปหมดไม่ใช่หรือไง อย่ามาถามหาบุญคุณเลยเลยพี่ เพราะผมชดใช้ให้พวกพี่ไปหมดละพร้อมๆกับเงิน50,000ก้อนนั้น
กัน แกพูดแบบนี้ได้ไงอ่ะเราเป็นพี่น้องกันนะเว้ย
ผมเองก็เคยมองว่าพี่เป็นพี่นะ แล้วพี่เคยมองว่าลูกผมเป็นหลานพี่บ้างหรือเปล่า พวกพี่กลับไปซะ ต่อไปนี้ไม่ต้องมานับญาติอะไรกันอีก เพราะผมไม่มีพี่ชายเลย ไปลูกขึ้นรถ
อะไรกันวะ โอ้โห
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะพี่
ไม่รู้เว้ยเพราะแกเลยมิวแกเลี้ยงดาลิงไม่ดีเราถึงต้องเป็นแบบนี้ไง กันให้กัน
คนเรากระทำสิ่งใดก็จะได้รับสิ่งนั้น สร้างเหตุอย่างไรจะได้รับผลอย่างนั้น เป็นกฎธรรมดาของโลก คนเป็นพี่น้องกันควรรักและดีต่อกันไว้ ไม่ใช่ยามตกต่ำคิดดูถูกและเอาเปรียบกัน
กัน
มีอะไรครับคุณฟาง
ฉันมีข่าวดีมาบอก ตอนนี้ที่สำนักงานใหญ่ มีนำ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 แหน่งมีนำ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 แหน่งนำแหน่งนำแหน่งเอาใหม่เอาใหม่
แล้วที่ผมมาวันนี้ ผมก็จะมารับลูกกลับไปดูแลเองนี่ไง
ถ้าแกจะเอาลูกไปอะแกต้องจ่ายเงินเรามาก่อน รู้ไหมว่าแก ขอโทษนะคะอะไรนะ
คุณก็ช่วยใช้มันประหยัดหน่อยได้ไหมอย่าลืมว่าตอนนี้เราไม่มีเงินขอให้กันมาแล้วนะเว้ย ไล่ออกนี่จะบ้านไงฮะ
หนูขอโทษ หนูตกใจ
ดีแล้ว
หนูขอโทษ
ดีแล้ว
ไม่นึกถึงตอนที่เราสองคนเลี้ยงลูกกันมาตั้งเป็นปี
คนเราอ่ะมันก็ต้องกตัญญูบ้าง